ใส่
ยังบ่ โอ้ยพ่อใหญ่ปอมตึกถือปลาใหญ่บ่ยังพะนะพี่น้อง จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮะ
ตาดอกขึ้นเลยวะ
ปลา ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่อยู่แล้ว
มื้อเช้าก็จัก
ตำสองเทียไป
มื้อเช้าจักเที่ยบ่ได้
ตำสองเทียหลังหันน่ะ
แหน้อยโพดเด้พ่อใหญ่
เหี้ยน้อยเป็นคือ
โอ้ได้ปลา หวัดดีเพิ่นได้พ่อใหญ่
โอ้สวัสดีครับผมพี่น้องครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ประทันได้อยู่นี่ครับนี่ หรือเงินทางออกพี่เลยไหม โอ้ย ตาไหม
ตื่นแหแดงติพ่อใหญ่
เดี๋ยว ผมมีปืนใหญ่อยู่มันแล่นมาทางนี้ละ
มื้อเช้าเพิ่นก็มาวนเอาอยู่นี่ 2-3 เทื่อแล้วจ้ะบ่ได้ ก็เลย สวยๆออกมาอีกเบิ่งกันนะพะนะ
มันแล่นหมุนผมจวดไปทางนี้แล้วนี่ มันต้องวันมักไว้เลย มันบ่ไปไกลมันเลยดอก น้ำซ้ำนี่
ฝนตกใหม่มันแล่นติพ่อใหญ่
แล่นอยู่ดิ เนี่ย
พ่อใหญ่ไปตึกแหบ่ได้ติมื้อนี้พ่อใหญ่
แต่หอยแหละครับผมเอ้ย
ไปตึกแหบ่ได้ได้หอยมาก้อยแลงเนาะพ่อใหญ่ โอ้ย
ลาบเลยครับ
จะหั่นตอนใหญ่เลยพ่อใหญ่หยังบ่แหลก อันนี้หอยอัน เฮาต้มแล้วบ่พ่อใหญ่จั่งมาแกะนี่ จ้ะหอย แกะแล้วคั้นน้ำเกลือออก ล้างดีๆแล้วมาลวกอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะมันเป็นน้ำสกปรกโพดมีแต่ขี้ตมแหม
น้ำมันก็เป็นจังซี่ล่ะเราต้องล้างต้องให้มันสะอาด
มันมีแต่ขี้ตมหลายโพดเนาะ ล้างออกโอ้ยน้ำดำเลย ได้ผักได้อิหยังใส่แหน่พ่อใหญ่มื้อนี้ใส่หยังใส่ แนวใส่พ่อใหญ่บักส้มบักนาว
สมน้ำใส่ม่วงเลยครับ เพราะมดแดงก็บ่มีหางแล้วโตก็บ่มี นี่แหละคนมัน คนหลายก็หมด ว่าแต่ จับหางเนี่ยสิก็เจ้าก็ไปแง่ไปแง่ว่าซั่น มันก็เลย บ่จำเป็นต้องใส่บักม่วงแล้วครับ
นี่ได้บักม่วงจ้ะ อันนี้บักม่วงที่ฝานแล้วจ้ะ โอ้เป็นตาแซ่บอยู่บักม่วง ฝนตกใส่ก็โลนเบิดโลดว่าสิได้กินเนาะสุกสิได้กินบ่บุเนาะพ่อใหญ่
มันบ่แม่นตกดอกพายุเข้า
เออ ฝนตกใส่
ตะเข็บเต็มเดินบ้านอยู่วันนี่ก็ได้
มันลมออกมาเบิ่งบ่ได้เทิงไฟดับเนาะพ่อใหญ่ ไคแหน่โชคดีจักหน่อยอยู่
ห้วยมันออกมาบ่ได้ดีแต่ต่างคนต่างอยู่เนาะครับ ผมว่ามัน พวกเป็ด ล้มทับเป็ดน้อยตายหมดแล้วเนาะซั่นว่าไปก็แต่ว่าก็ดีอยู่ ก็บ่เป็นหยังจักหม้องดอก บ้านเราก็ได้แต่ว่าบ้านของคนอื่นนี่โอ้
โชคดีแน่อยู่เดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
หนักเลย
<laughs> ร้านค้าตาเซ็งพี่น้องเอ้ยออกไปฝ่ายหนึ่งเลยเทิงเรือนเพิ่น
มันทนมาเบิ่งร้านไว้เสียงเด้อมันทนเลย
ทางอบต.เพิ่นว่าออกมาช่วยอยู่กับบ้านพี่สาวจ้ะบ้านพี่สาวหั้นคักออกคือกัน ผนังออกไปเลยรูออกไปเลย
แต่ว่าเขาเจ้าก็ซอยอยู่ดอกเพราะว่ามันเป็นภัยธรรมชาติเนาะ
ช่วยก็จักสิช่วยส่ำใดเนาะ
แต่ว่าของเรา
ก็ยังดีช่วยน้อยช่วยหลายก็ยังดี
ก็มีคือกันเดะ
อยู่แล้ว
มีอยู่คือกันน่ะของเราก็ได้แต่ก็บ่มีหลาย
จ้ะ
แต่ว่าจุนเจือเจ้าของได้แหน่อยู่ดอกคันเขาเจ้าบ่ซอยก็บ่เป็นหยัง
จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็ให้ส่งเอกสารอยู่
ก็ธรรมดาผู้นำในหมู่บ้านเราเขาเจ้าก็ ผู้ใดทุกข์ร้อนทุกข์หยังเขาเจ้าก็
ผู้ใดเดือดร้อนเพิ่นก็ช่วยอยู่จ้ะช่วยดีอยู่
ถือว่า เพิ่นก็ซอยในชุมชนหรือว่าลูกบ้านเขาเจ้าน่ะเขาเจ้าก็ซอยดีอยู่เดะล่ะ ทุกผู้ทุกคนล่ะครับ
ฮอดบ่รู้จักว่าอั่นเป็นหยังผู้ใหญ่บ้านไปถ่ายรูปแล้วจั่งมาบอกว่าเอ้าเจ้าคือบ่ถ่ายส่งเอกสารนั่นอาพะนะ
เออ ก็จั่งซั้นล่ะเขาเจ้าก็โอ้ถือว่าดีอยู่เดะ
ก็เลยออกไปเบิ่งจ้ะเขาเจ้าก็โอ้ดูแลลูกบ้านดีอยู่ดอก
เอ้าเพราะฉะนั้นเพิ่นสิเป็นนำเพิ่นสิเป็นคนนำหมู่บ้านได้จั่งใดเนาะ
ค่ะ
อันใดมันตกทุกข์ได้ยากคือว่า ชาวบ้านเรามัน ฟ้าฝนก็บ่ธรรมดาเดะเนาะโอ้เมื่อคืนนี่บ่ไหวเดะครับตกแบบเมื่อคืนนี่แต่ว่าบ่ตกอีกก็ได้ดอกคันตกแบบนี้
<laughs> เพิ่นว่าสิมาอีกอยู่เดะพ่อใหญ่
มันนั่น <laughs> มันทำร้ายกันโพด
โอ้บ่เคยเห็นบักเห็บก็เห็นเนาะพ่อใหญ่เมื่อคืนเนาะ
มาเก็บกับขี้ดินอยู่เว้ย
อา
แต่ว่าผู้ลางคนก็เขาเจ้าว่าโอ้ย9 ปี 10 ปีก็บ่เคยเห็นหมาเห็บเที่ยดอกพะนะว่า
อา
แต่กี้มีอยู่เดะ เฮ็ดไร่นากับพ่อแม่แต่กี้ก็ โอ้ย ขับดินได้เก็บกินพู้นล่ะ เขาจากภาคจากภาคก็คือว่านั่นล่ะแต่ว่าซุมื้อนี้ มันจักปีแล้วบ่รู้แต่พ่อนี่
อืม
ก็ดังโพงเพลงโพงเพลงแต่กี้บ่มีอันดอก
เอา
อันเรือนซานเราสิเป็นแบบนี้บ่มีดอก
อืม
อยู่ทุ่งอยู่ท่า
พ่อใหญ่ คือบ่เว้าเพิ่นฟังแหน่ไปตึกแหจั่งใดคือสิได้กิน ลาบบักหอยบัด
มันบ่ได้เนาะ
หายากเนาะมันถูกฝนใหม่แต่ใดบุ บ่มีเลย
มันปลาบ่ได้เราก็กินลาบหอยนี่ล่ะ
ตึกจนอ่อนจนล้าก็บ่ได้แหถี่ก็บ่ได้เคยถูกเทื่อละบาทหลายหลายบ่มีเลยรึแม่นมันเบิดซั้นเดะย้านว่า
มันบ่เบิดดอก ปลาถูกฝนสิเป็นแนวอื่นเดะ
อ๋อพ่อใหญ่
มันเที่ยปลาออมันสิอาจออไข่ออหยังน่ะพวกปลาแยงปลาหยังพวกปลาขาวปลาหยังนี่ออเดะ
มันนั่นได้ฝนว่าติ
มันสิตื่นเดะ คนละสิ่งละอย่างกันเลยเดะ คล้ายๆคือจั่งไก่นั่นล่ะมันผิดกันเดะ
อืม
แต่ว่าอีกโดนเติบพู้นล่ะคันแห้งแล้งอีหลีนี่แม่นอีกแล้วบัดนี้
อืม
แต่ที่แน่ของเราก็ มีอยู่ดอกครับ ที่ได้อยู่ได้กินหลายอยู่
โอ้เป็นตาแซ่บแท้พ่อใหญ่ อันนี้มีหอมเปรย์อยู่บ่เด้อพ่อใหญ่ ถ้ามากินลาบหอยนำพ่อใหญ่ปอมเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดพานกินข้าว ใส่น้ำปลาแดกบ่พ่อใหญ่
ก็ใส่จักหน่อยอยู่นั่นล่ะ
เด้อ
นี่หอมเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไป
โอ้เป็นตาแซ่บอยู่เด้อพ่อใหญ่
ม่วงเด้อครับม่วงเด้อบัดนี้
อันนี้หอมเปรย์จ้ะ ลาบหอยเพิ่นว่าใส่นี่จั่งแซ่บเดะเนาะพ่อใหญ่
โอ้ยก็ถือกันคักปานหยังล่ะนี่เขาเอิ้นว่าแต่คนไทยเขาจะเอิ้นว่าบ่เอิ้นผักหอมเปรย์เดะ
หอมเปรย์
ผักชีเลื่อยผักชีขี้เลื่อยเขาว่า
ผัก ใบเลื่อย
ใส่เข้าไปครับผมนี่
อืม
โอ้หอม แต่ว่าทันกินก็หอมแล้ว มาบาดนี้ เจ้าว่าเฮ็ดแนวกินจะแพงข้าวคั่วเฮ็ดลาบจะแพงข้าวคั่ว เฮ็ดนาจะแพงกล้า
โอ้คือหอมแท้พ่อใหญ่ โอ้ยลืมเกลือตัวพ่อใหญ่ อันนี้แนวขาดบ่ได้เนาะพ่อใหญ่
สมเนื้อสมหนังเด้อพี่น้องเอ้ย สมเนื้อสมหนัง โอ้ย แซ่บหลายแซ่บหลาย ก็เฮาก็ต้องใส่พริกนำกันครับบ่ใส่บ่ได้เดะ ต้องใส่บักพริก นี่ โอ้ ปกติแล้วเฮ็ดกินเราก็อย่าขาดเกลือเด้อพี่น้องเด้อ ดูชิม ชิมแต่ยังใส่สิครับผมบ่คือผู้อื่นนี่บัด
สนใจว่าเค็มเค็มเค็ม
นี่ครับ ใส่ไปน้ำจักหน่อย บ้า เอาละครับบาดนี้ เราต้องส่งกันหมู่ใหญ่เด้อครับบาดนี้ อันนี้คือลาบหอยเด้อครับ คนคืนนี่ มื้อนี้ใส่บักม่วงน้อยเด้อครับบัดนี้
พอดีกับบักม่วงหล่นแล้วเนาะพ่อใหญ่
โอ้ยล้นกันล้นหลายโพดล้มก็ล้มอุบาทอุบายเนาะ บ้านพอสามโมงอยู่ข้างกันให้วัด ได้ไปโจมมาใหม่วะ
คอกงัวค่ะ
ปาดล้มในอุบาทอุบายซั่นนี่ว่า โอ้ มันก็กลัวขึ้นแตกตึมๆอยู่บ่นี่ ซิมนะครับบาดนี้ ปาดโธ่ เดี๋ยว
โอ้พ่อใหญ่
ซิมคำหน่อยว่าจักว่าแซ่บบ่หน่วย
เป็นไดพ่อใหญ่
หากินเลยบ่ต้องมาใส่อีกเด้อ
ส้มบ่
ส้ม
โอ้น้ำลายแตก <laughs> เห็นแต่บักม่วงก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง
นี่เขาเรียกว่าพอดี
พอดีแดนบ่พ่อใหญ่
พอดีพองาม สมกับบ่สมหลาย
เดี๋ยว หาผ้าขาวก่อนเนาะพี่น้องบัดแต่มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ โอ้ยเป็นไดพ่อใหญ่บัด ก้อยหอยจ้ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บบักคักเนาะพ่อใหญ่เนาะหอมเลย
มาเด้อครับเด้อยินเขาเลี้ยงกันเด้อครับบัดนี้ มี ไปตึกปลาบ่ได้เขาก็กิน ลาบบักหอยเชอรี่นะครับโอ้คักกูเป็นหน่วยยิง
จูหอยเพิ่นว่าใส่ด่างเอาพะนะหอยจูบแต่หน่วยใหญ่พะนะ สิหาหอยจูบมา ลาบกินจักเทื่อดอกเนาะพ่อใหญ่เนาะ แต่หน่วยใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่า ต้มกับตำบักหุ่ง ฝนตกใหม่แมงหลายเด้
ตกกระตกคักคือเนี่ยเพราะว่าสนใจ ก็จงตะบานเฮาคักเนาะ <laughs> พังหลายเด้อครับมื้อนี้บ่มันสิไปฮอด10หลังมื้อติมื้อนี้
โอ้จะเช้าจะว่าบ่ายเพิ่นจะว่าค่ำแหมเพิ่นหมู่เพิ่นมาสำรวจ
บักเข็บลง เต็มในบ้านนี่มันทนเลยหัวใจเต็มเนินบ้านเฮาอยู่
มาเด้อกินข้าวนำพ่อใหญ่ปอมเด้อพี่น้องเอ้ยบัดลาบหอยแซ่บๆเนาะพ่อใหญ่ พู้นน่ะ โอ้ยเป็นใดพ่อใหญ่ โอ้น้ำลายออก อะ เป็นใดพ่อใหญ่หูโพหูโพเลยเผ็ด <laughs> พ่อใหญ่ปอมเผ็ดเว้าทันใด
นี่แหละครับการกินข้าวกินน้ำก็ได้มันกับเผ็ดอยู่แหละครับ
เกือบเบิดเนาะพ่อใหญ่
โอ้ย
แซ่บๆ
ก็บ่เบิดละเอาว่าเฮาก็ โทษช่วงนี้นี่กันผู้ใดไปผู้ใดมานี่ โอ้ยเผ็ดอยู่ ก็สิหากินยากแนวนี้ครับบ่นผมบ่เล่นเด้เป็นความจริงไปเลย
ปลาเบิด ปลาเบิดแล้วบ่พ่อใหญ่
บ่ว่าถ้าปลาหอยก็เบิดคือกัน คือว่าคันน้ำหมด ปลาก็เบิดดิ
อืม มีฝนซอยแหน่
คันน้ำหลายปลาก็หลาย
ฝนซอยแหน่เมื่อคืน
แต่ว่าโอ้ยบ่มันซอยแน่ล่ะซอยแบบ น่ากลัวเลยล่ะแต่ว่าบ่อยากให้มาซอยดอกแบบนี้
อืม
ซอยแบบให้บ้านเมืองชิบหายโพดบ่แม่นแนวแล้ว ตกธรรมดาซื่อๆก็ใครอยู่ แต่บ้านเฮาก็ถือว่าขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนบ้านเฮาก็โชคดีอยู่ เขาไปอยู่ในเฮียนว่าเป็นฟ้าฝนบ่ลม ปะดอกมาหานอกกันเด้อเจ้าแก้กากแก้กากเจ้าเป็นหยังตัวหยังเนาะ
จ้ะ
ไปเบิ่งแล้วโอ้ย จักสังกะสีบ่ได้ตกบ่ได้นู่น พูดปิวไปไปมันเนาะ ก็บ่เป็นหยังหรอกครับก็คือเป็นภัยธรรมชาติ มันก็บ่แม่นว่าจะถือทุกคน ก็ทำคนตั้งไปทำคนตั้งถือ มื้อนี้เฮาก็ถือว่าโชคดี บ่ถือบ่หยังแต่ว่ามื้อข้างหน้าจักสิโชคดีหรือบ่โชคดีล่ะ
โชคดีอยู่ตลอดไปล่ะเนาะพ่อใหญ่
ครับ
เพิ่นบ่ให้ไกลเข้ามาอีกแล้ว
นี่ก็ขอให้โชคดีตลอดเด้อครับให้พ่อแม่พี่น้องเฮาก็ พนากันสุผู้ทุกคนว่าให้โชคดีตลอดเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กินข้าวกินน้ำก็ให้มี พี่มีน้องมีความสุขกันทุกผู้ทุกเรื่องเลยว่า พุทธมนต์ของผู้เจ้า กล่าวคำว่าสวัสดีขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ